สวัสดีค่ะนายทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ วิธีการใช้รวมถึงคุณประโยชน์ ของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Protandim Nrf1 และ Nrf2 นะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความสนใจแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ขอแจ้งนิดนึงนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังจากในคลิปนั้นน่ะเป็น
อย่าปล่อยให้โรคร้ายทำให้คุณล้มละลายแบบไม่รู้ตัวอีกนะ
สิ่งที่เป็นความจริง เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ได้เวอร์
เราไม่ได้กล่าวอ้างว่าสามารถรักษาโรคร้ายต่างๆได้
นะคะ ไม่ได้เกินจริง นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ Protandim นี้
แต่เราได้รับการพิสูจน์แล้วว่า
เป็น
สามารถลดต้นตอของมันได้
เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี
40% ใน 30วัน
งานวิจัย ในระดับวิทยาศาสตร์
และในทุกช่วงอายุ เราสามารถกระตุ้นการสร้างเอนไซม์ที่ร่างกายสร้างขึ้นเองได้
รองรับเลยหลายๆ งานวิจัยเลยนะคะ อันนี้ในจะ
สูงที่สุดในโลกขณะ
แปะเอาไว้
เราสามารถยืดอายุมนุษย์ได้อีก
ตรงท้ายๆของคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาศึกษาแล้วก็มาดู
เรามีผลงานการศึกษางานวิจัยระดับโลก
รายละเอียดได้ นะคะ
พร้อม
ก็
60 คุ้มครอง 25 ปี
ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องบอกว่า
ถึงเวลาแล้ว
เพจที่นายทำขึ้นนี้เนี่ยเพื่อ
สำหรับการเปิดประสบการณ์ใหม่ ที่จะทำให้
เป็นการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ในด้านที่เกี่ยวกับว่าเราจะทำยังไงให้เรากลับมา แข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งในวัยนี้ของเรา ในวัยที่มีอายุมากขึ้นแล้วเลยเลข4มาเยอะแล้วเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็ด้วยวิธีการที่ เขาเรียกว่าใหม่มาก คนเยอะแยะเลยยังไม่รู้จักนะคะ เขาเรียกว่า Biohacking Bio ก็คือชีวิต สิ่งมีชีวิต hacking ก็ถ้าเราพูดกันตามประษาแบบคอมพิวเตอร์หรือระบบข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นแง่ที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับการไปขโมยมา แต่ในเรื่องของสุขภาพ Biohacking ตรงนี้เนี่ยหมายความว่า เรากลับไปนำเอาข้อมูลเดิม ซึ่งนั่นหมายถึงตอนสมัยเรายังเป็นเด็ก ตอนที่เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยให้ เอากลับมาใช้ใหม่ นั่นหมายถึงว่าเราจะกลับมามีสุขภาพที่ดีได้ใหม่ นะคะ ด้วยการใช้ข้อมูลเดิมๆในตอนที่เรายังเป็นเด็กๆ ตอนเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือพูดกันแบบง่ายๆ ให้ได้เข้าใจกันง่ายๆ Protandim คืออะไร Protandim คือสารสกัด ธรรมชาติเลย ที่ทำหน้าที่เป็น Cell Activator คือตัวกระตุ้น ให้โปรตีนกลุ่มที่ชื่อว่า Nrf1 แล้วก็ Nrf2 หรือว่า NRF1 หรือ NRF2 เนี่ยแหละค่ะ ให้กลับมาทำงานได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลุ่มโปรตีนกลุ่ม NRF1 และ NRF2 เนี่ย ดั้งเดิมแล้วเขามีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น เขา ก็จะทำงานได้น้อยลง เนื่องจาก ร่างกายมีอนุมูลอิสระความเสื่อมโจมตีด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น แล้วก็พฤติกรรมที่เราไปทำร้ายเขาหลายๆอย่างเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเมื่อเรากระตุ้น กลไกการทำงานด้วย ใช้โปรแทนดิมนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้นะคะ โปรแทนดิมสามารถกระตุ้นกลไกในร่างกายได้ทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 5 ระบบใหญ่ๆ ระบบที่ 1 ในการกระตุ้นก็คือ เขาจะไปกระตุ้นการผลิตสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ เพื่อนๆคงเคยจะได้ยินSOD ใช่ไหมคะ SOD เนี่ยจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก นะคะ แต่ต้องเป็น SOD ที่มาจากร่างกายเราเนี่ย สร้างขึ้นมานะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระชื่อ SOD และนำเข้ามาจากภายนอก อันนั้นยังไม่มีงานอะไรรับรองนะคะ งานวิจัยยังไม่มีรับรอง เพียงแต่ว่าการกระตุ้นจากที่ร่างกายเราได้ผลิตสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อ SOD Catalase แล้วก็กลูตาไทโอนเพิ่มขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็กๆ ตอนที่เรายังอายุน้อยๆเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยสามารถสร้าง SOD ได้ แล้วเขาเนี่ย จริงๆแล้วเขาเนี่ยสามารถจัดการกับอนุมูลอิสระได้1 ต่อ 1 ล้านเลยนะคะ นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่า SOD 1 โมเลกุลสามารถทำลายอนุมูลอิสระได้ 1 ล้านตัวในทุกๆ 1 วินาทีเลยทีเดียวล่ะค่ะ มันก็เลยเป็นผล ให้ว่าทำไมเนี่ยตอนเราเด็กๆ เวลาเรา มีแผลเราหายเร็ว เวลาตอนที่เราป่วยมีไข้ เราไปพักผ่อนไม่นาน เดี๋ยวอาการมันก็ดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้ยาใช่ไหมคะ แล้วก็ เรี่ยวแรงเราเนี่ยมีเยอะมาก ตอนเด็กๆ เราสามารถทำกิจกรรมได้เยอะแยะมากมาย โดยที่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เราสามารถนอนดึกๆได้ ตื่นขึ้นมาก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะ ผิวพรรณเต่งตึง สดใส ระบบย่อยระบบขับถ่ายดีใช่ไหมคะแต่พอเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเรามีอายุมากขึ้น นั่นไงเป็นไงล่ะคะ สิ่งต่างๆเนี่ย สวนทางกันหมดเลย ทุกอย่างไม่ว่าแผลเราหายช้า เราป่วยง่ายมาก เราอ่อนเพลียเราเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงไม่ค่อยอยากจะทำอะไร ท้องอืดจุกเสียดแน่น ถ่ายยาก สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ทำให้เราเนี่ย เกิดการเจ็บป่วย ในเวลาต่อมา ร่างกายเราเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการกระตุ้น SOD Catalase แล้วก็กลูตาไทโอนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือเหตุผลสำคัญ ต่อไปก็จะเป็นการกระตุ้น ในระบบต่อไปนะคะคือการกระตุ้นการต้านการอักเสบ ฟังไม่ผิดค่ะการต้านการอักเสบนะคะเมื่อเวลาผ่านไปอายุเรามากขึ้น ร่างกายเราเสื่อมลงเราก็เจ็บป่วย ทีนี้เซลล์ในร่างกายเรามันเป็นยังไงคะมันอักเสบใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่เป็นผลพวงของมันพอร่างกายเราอักเสบเราก็จะต้องไปทานยาแก้อักเสบ ใช่ไหมคะ แต่ยาแก้อักเสบหรือแอนติไบโอติกเนี่ย ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ามัน ไม่ใช่ผลดีในระยะยาวสำหรับเราเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยหนี ไปพึ่งวิธีการที่แบบเขาเรียกว่าใช้วิธีการธรรมชาติแทนนะคะ เอาละระบบต่อไประบบที่3ที่ Protandim สามารถกระตุ้นการทำงานให้เขากลับมาทำงานใหม่ได้ก็คือ ระบบการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและราคาอย่างที่นายพูดไปก็คือเนื้อเยื่ออย่างเช่นสิ่งที่เราเห็นง่ายๆก็คือบาดแผลที่เกิดขึ้น เขาสามารถเยียวยาแล้วก็หายได้ในเวลาที่ รวดเร็วเหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งระบบที่4กระตุ้นการ เผาผลาญและดูดซึม ระบบเผาผลาญดูดซึมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ สังเกตไหมเวลาเราอายุมากขึ้นเราจะเป็นอะไรคะ ท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อย เป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมอะคะสิ่งเหล่านี้ถ่ายยาก เนี่ยแหละค่ะมันเป็นปัญหาที่สร้างเขาเรียกว่าทำให้สุขภาพจิตเราอะเสียมากๆเลยในวัยของคนที่เริ่มเป็นสูงอายุมีอายุมากขึ้นนะคะแต่ ถ้าได้รับการกระตุ้นล่ะ คุณคิดว่ายังไงคะ 1. ระบบขับถ่ายเราดี ระบบการย่อยเราดี ระบบเผาผลาญเราดี สิ่งที่เราทานเข้าไปที่มีประโยชน์ เป็นไงคะ ดูดซึมได้ดีไหมคะ ดี สุดท้ายสุขภาพเรากลับมาดีขึ้นไหมคะ 5. กระตุ้นการต้านการกลายพันธุ์ของ DNA ข้อนี้ส่งผลรุนแรงแล้วก็สำคัญต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็ชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลย เมื่อร่างกายของเรามีอายุมากขึ้น ความเสื่อมมากขึ้น และเรายังไม่ได้ดูแลเขาต่อนะคะ ณ จุดจุดหนึ่งเมื่อเขาปรับความสมดุลด้วยตัวเองละ คือร่างกายเราฉลาด เขาสามารถปรับเพื่อหาจุดสมดุลให้กับร่างกาย แต่มาถึงจุดหนึ่งละ เขาทำไม่ไหว เขาก็จะบอกว่า โอเค ฉันยอมแพ้แล้วฉันก็ยกธงขาวก็แล้วกัน ทีนี้เพื่อนๆคงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยมันร้ายกาจแค่ไหน เพราะว่ามันคือต้นตอของการเกิดโรคต่างๆ แล้วก็ความเจ็บป่วยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำ Biohacking ด้วยวิธีการดูแลนี้เนี่ยจึงจำเป็น แล้วก็สำคัญในการฟื้นฟูให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่ดีขึ้นเหมือนตอนที่เราอายุยังน้อยๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวนายจะให้ดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆมาก นี่ค่ะ ตัวแรกก็คือ Protandim Nrf1 นะคะเดี๋ยวนะคะกล้องโอเคค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนายจะมีภาพให้ดูที่ชัดเจนนะคะ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือโชว์คร่าวๆ ตัวนี้ Nrf1 นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ Nrf2 ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ สองตัวทานคู่กันเพื่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ของเราให้ดีที่สุดนี่ค่ะ และก็รวมถึงวิธีการทาน แล้วก็ข้อควรที่เราจะปฏิบัติในขณะที่ทานเนี่ยอันนี้สำคัญอยากจะบอกสำหรับทุกๆคนเลยนะคะว่าการที่เราจะทานผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยในการที่เราจะต้องดูแลสองสิ่งนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะ 1. ออกกำลังกายนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ช่วยมานิดนึงนะคะ ออกกำลังกาย 2. ก็คือการควบคุมอาหาร เช่น คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล แล้วก็ไขมัน โดยเฉพาะพวกไขมันทรานส์ทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ การออกกำลังกายเนี่ย วิธีการก็คือออกสักวันละครึ่งชั่วโมงเนาะประมาณนี้ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ถ้าจะให้ดีก็คือทุกวันเลยมันก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ หลายๆคนนะคะ ที่เขาทานผลิตภัณฑ์โปรแทนดิมแล้วก็ได้ผลเร็ว เพราะว่าสองสิ่งนี้แหละค่ะ ที่เขาทำควบคู่กันไปด้วย ก็คือเขาออกกำลังกาย แล้วก็เขาควบคุมอาหาร นะคะ อยากจะให้ดูแลตัวเองกันนะเนาะ เพราะว่าในเมื่อถ้าเราเลือก นะคะ ที่อยากจะให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น ในขณะที่เราอายุมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องยอมแลกกับบางสิ่งบางอย่าง ที่เราจะต้องมีความอดทน แล้วก็ในการที่เราจะ ต้องเข้าใจอ่ะ คือเราต้องคุยกับร่างกายเรา เข้าใจร่างกายเรา แล้วก็รู้ว่าเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนกัน แล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่มีการซ่อมแซมใดๆนะคะ ที่จะ ส่งผล ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่มีผลิตภัณฑ์วิเศษใดๆ ที่จะเกิดผล ในชั่วข้ามคืน นะคะ เราจะต้องให้เวลา 1 เดือนกับทุกๆ 10 ปีที่เพิ่มขึ้นของเรานะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ นี่คือร่างกายเรา ร่างกายเราเปรียบเสมือนบ้านให้เราอยู่ แล้วเราบังเอิญว่าเราก็มีบ้านแค่หลังเดียวด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นที่จะต้องดูบ้านหลังนี้ ให้ดีที่สุดนะคะ ก็ นายก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพร ให้กับทุกๆคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นดังที่ตัวเองหวังไว้ ดังที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป ใครที่อยากจะคุยกับนาย ส่วนตัวก็สามารถนะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลที่นายรู้ แล้วก็ จะเรียกว่าอะไรอะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคน สวัสดีค่ะ